ขอนอบน้อม บูชาคุณครูวิชาธรรมกาย ด้วยเสียงกล้าว สวัสดี สมาชิกผู้ติดตามห้อง ดวงแก้วใสสว่างโชติ ในคลิปนี้เราจะมาติดตาม สิ่งที่ ท่านอาจารย์การุณได้ชี้ประเด็นสำคัญให้เราได้ทราบว่า บ้านเราเมืองเราเนี่ย เขาเรียนธรรมะกันแบบไหน กระบวนการเรียนกระบวนการสอน ก็มีความสำคัญนะ ท่านอาจารย์การุณ ได้บอกให้เราทราบว่า หากเราพิจารณาดูการเรียนพระธรรมในบ้านของเราแล้ว ส่วนใหญ่เป็นการเรียนเพื่อรู้ ไม่ใช่เรียนเพื่อการปฏิบัติ เราจะพบว่า บ้านเมืองเรามีแต่คนมีความรู้ แต่คนเหล่านั้นขาดคุณธรรม ขาดจริยธรรม ไปทำงานที่ใดก็สร้างปัญหาที่นั่น ไปอยู่ในสังคมใดสร้างความเดือดร้อนให้แก่สังคมนั้น เราทุกคนเป็นผลผลิตจากการศึกษา โรงเรียนและวิทยาลัย ให้การศึกษาแก่เรามาแล้ว หล่อหลอมเราแล้ว จนถึงขั้นจบหลักสูตรการศึกษา สถานการศึกษาเขารับรองโดยให้วุฒิบัตรหรือปริญญาบัตร ครั้นคนของเราไปประกอบอาชีพ ทั้งไปทำราชการและประกอบธุรกิจส่วนตัว ข่าวที่ออกมาทางโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ล้วนแต่บ่งบอกว่า ปัญหาเหล่านั้นเกิดจากการกระทำของมนุษย์ สืบดูแล้วปรากฏว่าผ่านการศึกษามาแล้วทั้งนั้น และเหตุใด คนของเราจึงยังประพฤติมิชอบเช่นนั้นอยู่ เหตุใดเขาประพฤติมิชอบเช่นนั้น ตอบว่า ขาดคุณธรรม ถามต่อไปว่า โรงเรียนและวิทยาลัยไม่ได้สอนศีลธรรมแก่นักเรียนหรือ สถานศึกษาก็ตอบว่า สอน เพราะมีหลักสูตรให้สอน เมื่อสอนศีลธรรมแก่นักเรียนแล้ว เหตุใด คนเราจึงไม่มีคุณธรรม สุดท้าย ไล่เบี้ยไปที่สถานศึกษา เพราะสถานศึกษาให้การศึกษาแก่เขามาดีแล้ว เมื่อเขาจบการศึกษาจึงออกใบประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตรให้ ปัญหานี้ยังไม่ชัดแจ้ง เพราะ ยังหาผู้รับผิดชอบไม่ได้ กระบวนการเรียนกระบวนการสอนนั้นสำคัญ ผลเกิดขึ้นแล้ว คือ คนของเราขาดคุณธรรม จึงประพฤติมิชอบ ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆในสังคม เราจะสืบสวนต่อไปว่าเกิดจากเหตุอะไรกันแน่ เพราะหลักสูตรกำหนดให้สอนศีลธรรม หลักสูตรมีให้เราได้พิจารณาแล้ว และมีการเรียนการสอนกันแล้ว โดยครูประจำวิชาเป็นผู้รับผิดชอบ เราก็มาลำดับเรื่องต่อไปอีกว่า ที่ว่าสอนนั้นสอนอย่างไร สอนแบบไหน การสอนนั้นถูกวิธีการหรือไม่ เรื่องจะมายุติว่า กระบวนการสอนของเราบกพร่อง พูดถึงวิธีการสอนเราเรียนกันมามาก แบบในวิชาการศึกษา มีวิธีการสอนแบบขั้นทั้ง5ของแฮบาร์ด การสอนแบบดันตัน การสอนแบบอนุมาน แบบอุปมา สารพัดแบบที่เราเคยศึกษา การสอนแบบวิทยาศาสตร์ คือการสอน ให้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5 คือหูตาจมูกลิ้นกายใจ แต่เราจะเน้นที่ใจเป็นสำคัญ การสอนศีลธรรม คือการสอนให้เปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์ เราจะสอนแบบไหน นี่คือประเด็นสำคัญ ใจมนุษย์มีกิเลส เราจะให้กิเลสหมดไปจากใจ ถามว่าเราจะสอนแบบไหนและอย่างไร นี่คือกระบวนการสอน กระบวนการสอนที่เราเตรียมจะต้องสอดคล้องกับกระบวนการเรียนของนักเรียน เป็นการตบมือกันสองฝ่าย การสอนเพื่อเอากิเลสออกจากใจ แล้วเอาธรรมของพระบรมศาสดาเข้าแทนที่ ไม่ใช่งานที่ทำง่าย ต้องศึกษาเล่าเรียนกันมาก หากงานนี้ทำง่าย ป่านนี้คนของประเทศมีคุณธรรมกันหมดแล้ว กระบวนการสอนจะเป็นอย่างไร และกระบวนการเรียนจะเป็นอย่างไร เป็นหน้าที่ของสถานศึกษาต้องคิดเอง เพราะเป็นหน้าที่ของสถานศึกษาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นคือครูอาจารย์ต้องคิดกันแล้ว ต้องเรียนกันแล้ว เพราะปัญหารอเราอยู่แล้ว ต้องคิดเสมอว่าประชาชน คือผลผลิตทางการศึกษา เราให้การศึกษาเรื่องพัฒนาใจ บกพร่อง ก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นแล้วในบ้านเรา พูดถึงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก เพราะเราใช้ ชีวิต ส่วนใหญ่อยู่กระบวนการหล่อหลอม ที่โรงเรียนที่บ้าน การที่จะเอาศีลธรรมหรือคุณธรรมเข้าไปก็เป็นเรื่องที่ยาก ท่านอาจารย์การุณท่านเป็นศึกษาธิการจังหวัด ท่านมีความรู้ความชำนาญเรื่องการสอน พร้อมๆกับท่านได้ศึกษาธรรมปฏิบัติมานานในสายของวิชาธรรมกาย ดังนั้นท่านจึงมีความเข้าใจอย่างชัดแจ้ง กระบวนการที่ท่านได้เรียบเรียง รวบรวมและถ่ายทอดมาในหนังสือ ผู้ใดเห็นดวงธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต ตถาคตคือธรรมกาย จึงเป็นการเรียนแบบที่สอดคล้อง ทำให้เด็กๆผู้เข้ามาศึกษาสามารถบรรลุวิชาธรรมกายได้โดยง่าย ก็ต้องขออนุโมทนากับคุณอาจารย์การุณ ซึ่งได้ทำหนังสือถ่ายทอดไว้ ให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาและติดตาม ก็หวังว่าสมาชิกของช่องดวงแก้วใสสว่างโชติจะได้รับประโยชน์ จากการติดตามรับฟัง จากหนังสือของท่านอาจารย์การุณ วันนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้โปรดติดตามในคลิปหน้า ขออนุโมทนากับทุกท่านสาธุ